สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่าง เวสต์แฮม ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูล เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อราคาที่หนึ่งลูกครึ่งลบห้า จะลงเตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของคูเลนโลเปเตกีนะครับมีปัญหาในการจัดทัพครับหลังจากที่พวกเขานั้นจะขาดแดนกลางอย่างโทมัสซูเชกนะครับที่ติดโทษแบนทำให้พวกเขาต้องหันมาใช้ผู้เล่นในแนวรุกมากขึ้นเพื่อจะเจอการขาดแคลนมิดฟิลด์ตัวตัดเกมในแดนกลางครับสิ่งนี้อาจทำให้พวกเขามีโอกาสในการทำประตูเพิ่มขึ้นแต่ก็อาจจะเปิดช่องโหว่ให้ทีมคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลได้ใช้ประโยชน์จากการเล่นที่ค่อนข้างเปิดกว้างแต่ลิเวอร์พูลในตอนนี้ถือเป็นทีมที่อยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและพวกเขามีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากในแนวรุกครับโดยเฉพาะในการมีตัวนักเตะหลักที่สามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างเช่นโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็หลุยส์ดิอาซรวมถึงโคดี้กักโปด้วยนะครับซึ่งด้วยคุณภาพในแนวรุกที่จัดจ้านของพวกเขาในเวลานี้คงยากที่เจ้าถิ่นจะมาต้านไหวในเกมนี้ครับ เกมนี้ได้ใจให้บอลต่อครับเห็นคนเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ